สวัสดีครับ เจอกันเช้าๆนะครับ ปลานิลเขามารอกินหัวหารแล้ว ให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นสาย สายส่งนะครับ มาจากแผงโซลาร์เซลล์ นี่สองเบรกเอ่อคัตเอาท์นะครับ ผมใช้สองแผงนะตัวนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับ โอ้พากันมารอกิน สองแผงนะอยู่บนหลังคาเลย อยู่บนหลังคาเลยนะครับ อันนี้มีกล้องวงจรปิดด้วย ก็เลยถามว่า เอ่อไม่ต้องใช้น้ำบ้านนะครับ ผมว่าแรงกว่าน้ำบ้านอีกนะ นะ ต่อสายเป็นสายยางธรรมดานะครับ แดดแรงๆอย่างนี้โอ้ยฉีดทั้งวันนะครับ ไม่ต้องเสียค่าน้ำ นี่ ฉีดไปเลยครับ น้ำก็ดูจากบ่อนี้นะครับ แต่ว่ามีมีตัวกรองน้ำอยู่นะตรงหัวกะโหลก ก็เลย ปั๊มก็ไม่ปั๊มก็ไม่ไม่ได้ตันหรอกครับ ก็เลยล้างก่อนไปลงปั่นหญ้ามานะครับ ไปลงปั่นหญ้ามา แดดกำลังดีครับ ก็เลย ล้างหน่อย ล้างบ่อยก็ไม่ดีอีก สนิมขึ้นรถอีก ล้างในพวกซีลพวกอะไรพอนะครับ อันนี้นานๆล้างทีหนึ่ง ถ้าลงเคอะๆนี้ก็ล้าง จัดเต็มนะครับ พวกซีลล้อซีลอะไรฉีดไปเลยนะครับ ล้างไปเลย มันนี้นะครับ ล้อก็ ถ้าขยันก็ล้างนะครับแต่ว่าผม เดี๋ยวก็เลอะอีกผมว่าวิ่งไปตรงนี้มีแต่นามีแต่ทางโคลน ก็ล้างแค่ตัวไอ้นี่แหละครับ ก็เพิ่งปั่น บนคันนาเสร็จจะปลูกหญ้านะครับประมาณนี้ เนี่ย เป็นปั๊มบัตเลตนะครับเฮนโดนะครับ ใช้สองแผงนะครับสี่ร้อยห้าสิบวัตต์บนหลังคา นะครับผมปั๊มทิ้งปั๊มขว้างอย่างนี้นะครับ ประมาณสองสามปีแล้วยังไม่พังนะครับบัตเลตทนมาก ประมาณนี้ นะครับ เจอกันนะครับ งานหล่มเรารับจบ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม